สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมือนีน้องตายเปิดฐาน่ะเนาะมาอุดนุนแน่เด้อหย,ยอกยอกมือนีน้องพี่น้องน้องตายสีมาดีวิวเนาะคล้องในด่านค่ะอันนี้ก็เป็นฐานไม่เทาตัวเองเนาะแล้วก็สิว่าเบิ่งว่าส่วนร้ายนี่มันสีมีสินขาไรน่เนาะที่น้าเขามาขายอ่าสีมีขคล้องเบียดบอหรือว่าคล้องจีนหรือว่าคล้องไทยเนาะน้องตายมั่นใจดอยเปรเซนต์เลยว่าส่วนมากไล่ไลเลยหละว่าของไทยเน,นอะ นี่เส้นนี่นะพี่น้องนี่อ่าโลมิโอมิโอมิเออโอมินี่โอมิบอยังก็โฮมบอเออโฮมินะพี่น้องนี่ก็เป็นคลองไทยนี่เห็นบ่ซึ่งส่วนร้ายนะบพรว่าจะเป็นห่านขาลายกับห่านขาลายก็คือกันคลองไทยนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะอันนี้พันโอนี่ พันโอนี่คล้องไทยแน่นอนนี่เห็นบ่เอกลักษณ์คือว่าตัวหนังสือนี่มันคล้องไทยด้วยพันโอเนาะอันนี้ก็โฮมมี่คือกันนี่เห็นบ่เด็กน้อยเข้ามากินได้นี่กับสีเบิร์ตได้นี่นี่นี่โฮมมี่นี่ก็โฮมมี่มีอ่ออา,า,ออนนอา,อาตัวนี้บ่ฮู้ว่าคล้องยังเนาะเพราะว่าเป็นโออันนี้คล้องเล้าคล้องเล้าตัวนี้คล้องเล้านี่ใส่เผือกเนาะคล้องเล้า อันนี้อันนี้คล้องไถ่ในที่นี้ขนมอันนี้คล้องไถ่นีคล้องดาวนีคล้องดาวเนาะคล้องดาวนี่น้องายมากขนมอันนี้ขนมข้าวโพดนี่แซ่บแสเนี่ยนี๋ยวคล้องดาวเนาะอันนี้มือหัวคล้องยังตัวนี้นี่เนื้อนวดว่าคล้องคล้องเบียดคล้องคล้องเบียดบนคล้องกินอันนี้บือหั แม่นบอกคองไถบอต้องซื้อภาษาอังกฤษมูเด่งบอคลองไทถพันบาเนาะอันนี้ของใต้กอะเบ,บาพีทได้เบาถือกับคอถั่วด้วยพี่น้องนี่กับคองไทยตัวนี้มันแบบโอ้ขนมอันนี้เป็นจั๊บผัขนมเนาะนี่กับนี่ของน่าแล้วมาเบิ่งเบือเบ่อหน่อยนี่ นี่ข้องไทยพี่หนองข้องไทยจะทงวงงยใหญ่ละก็นเส็บแสแบบนี้เลยนี่ข้องไทยมาเบิ่งผัวคล้องใส่แล้วพี่หนอวันนี้่ามี่ยังแน่อ่ะเดิมต้นจากรถด,ดีเลยเนาะรถด,ดีนี่เพิ่นจะขายห่อละสา,อาอาอสามพันี่บาไปเทั่แม่หรอสามพันท้าบาเป็นอันนะักประมาท่งละสิบบาทบ่เฮ้ยสามบาทเนาะ ประมาณสามบาทสี่บาทห้าบาทนี่ประมาณนี้แหละไม่เน,น,นบอกวะนี่เนาะอันนี้เครียของไทยสันซิลนี่ของไทยเครียนี่ของไทยน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลเหมือนี่น้ำตาลผลิตผลิต,าลตาลจากอ้อยที่หวานกว่าน้ำตาลสไลดสีรานี่ของไทยเนาะน้ำตาลนี่เป็นเซนเนาะเป็นพวกเซนมี่นี่ เออเซนเพอนี่พี่น้องเส้นใหญ่แล้วตัวนนี้นี่ซีส,สเกตนี่โอ้นำเขาจากซีสเกตมาเล้กล๋วยเตี๋ยวเส้นเด็กนี่ซีส,สเกตส่วนนายนะพี่น้องเพิ่นจะมกเอาค้องไทยมาขายเพราะว่ามันกินเด้อมันแสบมันมีคุณภาพราภายก็เอาง่ายคือมันมีคุณภาพรเลยรักๆด่คือมันแสบมันอร่อยมันอร่อยนี่น้ำปลาเมย์บุญดำนี่ไปใส่ก็เห็น อันนี้กาน้ำมันไซโอนี่น้ำมันเห็นบอกไพสิบาน้องตายเบาเด่นเดียวสิมาพี่โซ่ในเบื้งเนื่องไหมนี่นี่ขนมอันนี้ของไทยนี่ทงเท้ายีา่เนี่ยเถ้ะขนมอันนี้เขามาก,กินในเบิ่องสิเอาเอามากินหาผ่านบอกไล่ไล่ด้อเด้อคอยสิคอยสิเอาเดียวคอยสิจ่ายเงินนลำดังอุ้ยขาดเบิร์ตอะเอาออกให้แนะ่ มีสาวโสดนะพี่น้องอยู่ผู้เดียวคายคล้องผู้เดียวนี่บ่เคยมีผัวจักเถื่อผัวเขาบ่เคยมีจักเถื่อมันไปทำงานอยู่ไทยเดียวสิมาซ้อมผาหนะพี่น้องไปทำงานอยู่ไทยจะไหนมาเปิดห่านี่มาอยู่บ้านจะมาอยู่จักหมึกอ่ะจะมาอยู่อะไรจักปีละมาแต่ไทยเบาวิ้งเนี่ยเพิ่นมาอะไรประม้าสามสิบปีเลยพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ทำยาป้าผานุนี่ดูอันต่เป็นของไทยผมเห็นว่า น้องตายว่าหรอกนี่เมืองนตีน้ยนี่อันนี้เป็นแผบเนาะด้วยว่าผงซักพ่ออ่าเจลเจลเจนบลอนด์เ,เอียงอ่านพริกคือขอโทษเด้อพี่น้องโมเกงปุนน้นเลยอันนี้ซูปเปอร์นี่นี่อันนี้ปลาหมึกนี่น้ำปลานี่เมืองตีส่วนนายสินค้าไทยบอกเลยว่าทาขาด้วสินค้าไทยนี่มันตายโดดพรายปลาตายกับย่างคอยน์ตายเพระาะว่าส่วนในายใส่แต่ใส่แต่ของไทยเด้ของไทยนี่ร้ายที่สุดเนาะ บคึดบฟันพูดถามว่าแบนข้องไทยนี่ตายแล้วคือสิบโบิดดอกว่าโบบริแบนอะไหกับบริแบนดอกเบาแถะเบาซื่อว่าสิแบนบร,บริเบนขาดบไรอดีแน่นอนพี่น้องเลยขาดบไรเด็ดขาดเลย,น,ยน,น้ำเข่าจากไทยเบิดนี่นี่นึ่งที่ผนี่นน นี่เนาะแถมจอกน้ำได้นีเลยสตอ็อปพริกเผ็ดน้อยนี่เห็นบหอันนี้สดเนาะเอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวก๋วงยยังเวลาเขานะนี่หน้ามะพร้าวน,น้ามะพร้าวยังน้ำเขาจากไทยนี่นี่ต,ต้องซื้อไทยเลยนี่ไทยนี่ต,ต้องซื้อไทยนี่อันนี้เบิ้งอันนี้น้ามะพร้าวคือการข้าวเกาะเสาเกาะ ตาซาวเกาะบ่โอ้ยอ่านกะจักถือจักพิดพี่น้องเอ้ยปลากระป๋องซาเมคู่อันนี้อันนี้วะน้ำเขาจากไซวะเออซาเมคู่อันนี้ไทยบ่พี่น้องแม่นแม่นนี่ปลาอนี้คือสีแบบว่าผู้ผู้อยู่ในปลากระป๋องนี่คือสิทธะโอยเนาะเพราะว่านลวงตาเนี่ยองตาอยู่อ่าเห็นตั้งแต่เกิดพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็แล้ค่ะอ่าปลากระป๋องนี่จัก เท่าไรก็ไม่เท่าซิบหายิบพกซาอ์บารตเลยปงหนึ่งนี่เบิ่งตี้นี่แม็กกี้ขาดเพราะอะไรด้อได้ผัวนี่เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่จําเป็นในครัวด้วยแหละแบบว่าเขาอันนั้นเขาใส่เห็นไหมพี่เนาะเขาต้องจําเป็นใส่เนาะก็มีรยย้ายยาเนี่ยที่เป็นสินค้าไทยเนาะบางเทอมันก็นอยู่ไหนลองตายอาททยเซิยนยบวเบิร์ดนี่เห็นบอนนี่อา่าอันนี้พี่เวล่านี่ นี่นี่เห็นหมพี่เบลล่าได้เลยจักแมนแมนว่าพี่เบลเบลล่าผิวกระจ่างใสนี่นี่อันนี้ไอเอียงนี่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 ออันนี้คอยติดตามนะอยู่นี่ไอเอียงหนอซื้อแล้วว่าจักบ่จักแต่ว่าเราเคยแสดงนังเราเป็นดาราเนาะนี่โอ้มีแต่สิ้นขาไถเลยนะพี่นนออันนี้อันนี้บวมหูเนาบวมแมนบวแมนบวมี่บวมี่แต่ว่าต er ัวดีเห hey ็นแมนแน่นอนเพราะว่านังซื้อไถ มันจะพิมมันซื้อไทยนี่นี่หมอนี่ตัวนี้นี่กะละละคือกันนี่เนาะแต่ว่าบงหุ่าไผ่ไม่แต่ของไทยส่วนใดน,นะนี่อันนี้จังหวะน้ำเขาจากเบียดจากโอ้อันนี้มีเาวานะพี่นนองของเลาาของเล่านี่มีนี่ดิยำยำเล่าเล่า,ลานี่เดี๋ยวตัวนึงซื้อแล้วบอ่อของไทยมันสีอันนี้ แบบว่ามันเดี่ยนแบบนะขนซื้อแต่ว่าของไทยของไทยอ่างเงเขาคือใส่หนังสื้อละแต่ว่าของไทยก็มีแบบนี้คือกันแต่ว่ามันสีเป็นหนังซื้อไทยมันดดสามันสีต่างกันของไทยมันสิเข็มขนกล่วนี่ของไทยมันสีเข็มขนกลัวมันสิสมสมกวัวเนาะแต่ว่าอันนี้มันดดสามันจยาจิดเจิดแต่ว่ากระแสบมคือกันนี่เห็นอง นี่ของละหานพี่นนองนี่น,นี่อันนี้ยาสูปละอันนี้พันเชียนังซื้อใส่คักแน่นี่สิ่งนี้คืออีพ่อขาดบ่ได้ด้วยน, <c oughs> นี่นี่เนาะพี่น้องบางคล้ายแบบนี้เดอ้อบางคลายค่ะนนีวนนนี่ประมาณนี้นนนเนาะล่ดค่ะเป็นยังไงพี่นอ่าาก,ก,ก้องอโอจะตายไันนอันนี้กาวห่อน นนมีฮอดแผนเพิร์ตเนาะคีมไข่ม,ขมุกนี่คีมไข่ม,ขมุกอ๋อนี่ของของของไข่โอ้เอาคีมไข่ม,ขมุกมาขายคอยซื้ออยู่นี่เนาะพี่เนาะหนี่เนาะนี่เนาะกะซิปแต่ซันาามนี่เดี๋ยวพี่เนาะเป็นจะได้พี่สู่เดเนาะว่าส่วนร้ายสินค้าไทยร้ายกว่าเนาะ ร้ายกวัวคล้องเล่าอีกในนี่นี่คลองเหลาก็ร้ายกันแต่ว่าบ้ายซ้ำสินขาไทยบอกด้วยว่ขาขาันขาสินขาไทยมันตายมันกินบอเสะผนะกับบเทิงว่าตายตายหงอกกว่าเดียวแต่ว่าบอเส็บในป่ากัมนมันบอกเพราะว่ามันเป็นรสชาติที่บอคุณเคยเนาะในเครื่องในขนั้วในยังมีแต่ของไทยเบริร์นี่แหละด่านขานะพี่น้องด่านขาแวบ้านก็จะประมาณนี้เนาะอย่างนี้จะเป็นแม่ค่าเนาะบเคยมีผัวจักเถือ่อ <laughs> ก็พี่น้องพอกันไม่คิดนาฝากก็ไดก็แท้ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายในเด้อบ๊ายบาย